อาชีพที่อยู่กับความเสี่ยง บ่ได้มีแต่คนที่เฮ็ดอาชีพขับรถ หรือว่าปีนตึกสูงๆ ครับ อาชีพที่มีความเสี่ยงอาชีพหนึ่งก็คือคนกรีดยางนี่ล่ะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นต้องแล่นหัวสักหัวขวม ช่วงนี้ซุมื้อนี้กรีดธรรมดาปกติบ่ได้ ต้องมาหลอยเอาครับผม จั่งมื้อนี้ผมก็ได้มาหลอยกรีดยามกลางเว็นครับ แม่นสิบ่ออกดีส่ำยามกลางคืนก็ดีกว่านอนบ่ได้เฮ็ดหยัง ถึงแม้สิกรีดยามกลางเว็นก็เบิ่งบรรยากาศติล่ะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากดดัน โอ้ยหนอ จั่งใดก็อย่าฟ้าวตกเด้อคุณฝนเอ้ย ให้ได้จักสี่ห้าแถวแหน่มื้อหนึ่งก็ได้ ตกก็พอรินๆ แหละๆ นี่ล่ะครับ พอแต่ต้นยางเปียก สิให้เลือกกรีดกลางคืนก็ย้านฝนตกใส่ แต่ในเมื่อมันเลือกบ่ได้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ ก็ต้องมากรีดยามกลางเว็นครับผม เบิ่งการไหลของยางมันก็โอเคอยู่ครับ มันก็ดีสำหรับการที่บ่ต้องอดนอนลุกมากรีดครับ ก็บ่ได้หลายคือกรีดตอนกลางคืนดอก แต่ว่ามันก็ไคกว่านอนเว็นโกนกอกๆ อยู่นำเปลอยู่ครับ ได้น้อยแต่ก็ดีกว่าบ่ได้เลยครับผม ว่าได้น้อยก็บ่ได้น้อยปานใดเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันก็เย็นครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจั่งซี้ เฮ็ดให้ยางไหลดีครับ มันก็พอได้อยู่ครับ เบิ่งติละยาง ขนาดบ่ทันได้เซาไหลสิเต็มกระโปแล้วครับ อาศัยว่ายางต้นใหญ่ครับ กรีดต้นละสองหน้า มันก็เลยได้หลายจักหน่อยครับ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ความเสี่ยงที่ว่า เสี่ยงกับอากาศ เสี่ยงกับฝน เสี่ยงกับฟ้า ห่าลางเทื่อก็ถืกเมียด่าย้อนถ่ายแต่วิดีโอ พอกรีดได้แล้วครับ ยางบ่ทันได้เซาไหลดีดอกครับ เบิ่งติล่ะครับ บัดนี้ต้องฟ้าวแล่นหัวซุกหัวซุน ฟ้าวหยอด เพราะว่าน้ำหมอกเม็ดใหญ่มันลงมาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ ทางนอกสวนยางขาวอากลากมาแล้วครับ ฝน หยอดไปก่อนเด้อคุณภรรยา อย่าฟ้าวบ่น บ่ต้องย้านดอกฝน ให้ข้อยเฮ็ดคอนเทนต์ก่อน ถ้าตกมาแฮงครับ แฮงกว่านี้ก็คือสิบ่ได้ดอกครับยาง นี่ล่ะครับ ความเสี่ยงที่ชาวสวนยางทุกคนสิต้องเจอในฤดูฝนครับผม ถ้าว่าดวงดีก็คือสิตกอยู่ส่ำนี้แหละครับ บ่เป็นหยังครับ บ่มีผลกับยาง แต่ว่าถ้าตกลงมาคักๆ แฮงๆ ก็สิเป็นสภาพนี้แหละครับ อะยะสิน อินตาไทยราษฎร์ ขาวอากลากเต็มต้น ถ้าฝนมากะทันหัน หยอดน้ำกรดทันก็ซ่อยบ่ได้ ย้อนว่าน้ำยางบ่เซาไหล จั่งใดก็อาบต้นคือเก่าครับพี่น้อง